สวัสดีครับผม ก็วันนี้จะมาพูดคุยนะครับกับหนังเก่าอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งมีโอกาสได้ดูนะครับ จริงๆควรจะต้องดูตั้งนานแล้ว <laughs> เพราะผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของผู้กำกับ Robert Zemeckis นะฮะมานานมากก็คือคนที่ทำเรื่อง Back to the Future บ้างแหละอ่า Forrest Gump อย่างเงี้ยเออหรือว่าพวกแบบหนังอย่าง The Polar Express อย่างเงี้ยเออ The A Christmas Carol คือหลายๆเรื่องที่ผมได้ดูของคุณ Robert Zemeckis เนี่ยก็เป็นหนังที่แบบเรียกได้ว่าผมโตมากับหนังแกเลยก็ว่าได้นะก็แกก็เป็นสายสปิลเบิร์กด้วยนะครับเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของสปิลเบิร์กฉะนั้น ผมก็ควรจะต้องดูเรื่องนี้ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็เป็นงานสาย dark ที่ผมไม่ได้ดูอ่ะเออไม่ได้ดูมาก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนนั้นอาจจะยังเด็กดูยังเด็กแล้วก็กลัวกลัวว่าแบบจะหลอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเห็นมืออย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้ยจะน่ากลัวแน่เลยอะไรเงี้ยเออเพราะว่าน่าจะเป็นหนังผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วผมก็พยายามเลี่ยงๆมาตลอดแต่พักหลังเนี่ยผมก็แบบว่าเฮ้ยเอามาดูเหอะไอ้พวกหนังเก่าๆทั้งหลายอ่ะเออลองมาดูนะครับ แล้วก็พบว่าหนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะสร้างไปประมาณแบบยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยมันยังทำงานกับเราได้ดีมากเลยทำให้เห็นว่า ผู้สร้างในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับในคือไม่ได้ว่าเชยนะคือเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าทำกันมาร่วมยี่สิบปีแล้วอะแต่ ไอเดียคอนเซปต์ต่างๆของเขาหรือว่า visual ที่เขาพยายามเล่นพวกมุมกล้องเทคนิคอะไรต่างๆมันมันแพรวพราวแล้วมันดีงามมันมีความเป็น cinematic มากแล้วมันเหนือกาลเวลามากๆนะครับแล้วก็ตัวเรื่องเองเนี่ย คือมันก็เล่าเรื่องแบบ location ไม่ได้เยอะอ่ะเออเป็นเรื่องของสามีภรรยาที่ลูกโตไปเรียนมหาลัยใช่ไหมแล้วเขาก็อยู่กันสองคนแต่วันดีคืนดีอีภรรยาเนี่ยเมียเนี่ยก็เสือกแบบว่าเหมือนกับเจอผีอ่ะในบ้านนั่นก็แบบมีความหลอนขึ้นจนอาการหลอนมันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในขณะที่สามีกำลังทำงานวิจัยบางอย่างที่โคตรสำคัญมากเลยแล้วก็อีเมียก็จะชอบมาระบายมาบ่นมาอะไรเงี้ยให้กับสามีฟังนะครับแล้วก็จนทั้งบ้านทั้งสองคนนี่ก็จะเริ่มประสาทแดกกันขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ค้นพบความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในบ้านของตัวเองอ่าผมเล่าแค่นี้ก็ก็แล้วกันใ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 นส่วนของเรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อ ก็เลยกลายเป็นชื่อหนังด้วยว่าอะไรซ่อนอยู่ใต้ความหลอนอะไรเงี้ยเออนะครับคือตอนแรกมันจะมีความเป็นหนังผีหนังแบบเหมือนกึ่งๆ horror อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไปมาๆเฮ้ยมันมีความเป็น thriller เข้ามาอยู่ด้วยอ่ะมันมีความเป็น action thriller ที่แบบว่าผมดูแล้วรู้สึกว่าเออ เขาสามารถเล่นโลไม่ได้เยอะนักแสดงไม่ได้เยอะแต่ว่ามันสามารถที่จะทำงานมากๆโดยเฉพาะการกำกับฉากที่เป็นซีนอารมณ์ความรู้สึกโดยเฉพาะฉากห้องน้ำอะไรเงี้ยคือเป็นซีนจำมากๆเลยอะไรเงี้ยเออดูแล้วรู้สึกว่าการใช้มุมกล้องที่ถ่ายผ่านกระจกบ้างแหละหรือว่าการถ่ายฉากอาบน้ำแล้วก็เป็นเทคนิคต่างๆที่เขาพยายามจะ ใส่ลงไปแล้วรู้สึกว่ามันมันมีความเลือดเย็นมากๆมันมีความแบบ คือ เห็นถึงความแบบเออที่มันน่าสะเทือนใจบางอย่างในความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยนะว่าว่าว่าจริงๆแล้วเราแม่งมีกันหลาย layer นะเราไม่ได้มีแค่ความรู้สึกนึกคิดแค่ layer เดียวบางที ที่เรายิ้มกันรู้จักกันบางทีมันยังมีอีกด้านนึง แล้วก็ซ้อนทับกันอยู่เรื่อยๆก็ได้แบบตัวตนของเราที่ถูกขุดลึกเข้าไปขุดลึกเข้าไปบางที เราหรือว่าเขาเนี่ย เออหรือว่าหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในชีวิตเราหรือว่าแม้กระทั่งคนที่อยู่ข้างบ้านเราอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคือใครกันแน่อะไรเงี้ยเออซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเออเป็นสิ่งที่ดูแล้วก็จะมีความหลอนตามมานะครับซึ่งเราก็จะตามเหมือนนางเอกในเรื่องก็คือตัวละครผู้หญิงอะไรเงี้ยคุณคุณภรรยาเนี่ยก็จะแบบว่าเริ่มมีอาการเหมือนหลอนมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องไปดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วอีมือเนี่ยเป็นมือใครเออนะฮะไปดูกันเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูฉะนั้นคือผมยังเชื่อว่ายังมีคนที่ยังไม่ดูอยู่บ้าง คือผมเองเนี่ย ก็มีหนังเก่าๆบางเรื่องที่ยังพลาดอยู่นะครับฉะนั้นก็อยากจะใช้เวลาช่วงนี้ในการเก็บหนังเหล่านี้มามามาลองดูนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือเรื่องนี้ผมดูแล้วประทับใจดูแล้วรู้สึกว่านี่คือหนังเก่าที่ไม่เก่าตามเวลาเลยนะครับนี่คือหนังเก่าที่ผมรู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าผู้กำกับชัตเตอร์นะครับหรือว่าผู้เขียนบทด้วยก็คือพี่โอภาคภูมิเคยแชร์ไว้ว่าเรื่องนี้แกต้องเอามาดูเป็นร้อยๆรอบตอนนั้นคือยังไม่มีพวกหนังสือตำราภาพยนตร์เท่าไหร่แต่ก่อนที่แกจะทำเรื่องชัตเตอร์แล้วประสบความสำเร็จจนได้แบบโอ้โหเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำใช่ไหมจนมีชื่อเสียงมากมาย นี่คือหนังที่แกเอามาเปิดดูแล้วดูอีกดูเป็นสิบสิบเที่ยวดูแล้วก็เขียนบันทึกแล้วก็ถอดโครงสร้างตาม structure เลยอะไรเงี้ยว่าหนังที่มันมีการเล่นความรู้สึกคนดูแล้วมัน success มันเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น หนึ่งเรื่องที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ดูนะครับเนี่ยเขาก็เขียนโจหัวเลยว่านี่คือ a first class thriller เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็หนังเนี่ยยังนำแสดงโดยแฮร์ริสันฟอร์ดก็คือกัปตันฮันโซโลของพวกเรานะแล้วก็จะมีมิเชลไฟเฟอร์นะครับมิเชลไฟเฟอร์ก็เล่นหนังหลายเรื่องอย่างที่เรารู้จักกันนะครับก็จะเห็นหน้าเจ๊แกล่าสุดก็โผล่มาใน Ant-Man ภาคสองที่เป็นคุณอ่าเป็นเป็น แม่หรือเป็นใช่ไหมแม่ของแฮงค์พิมใช่ไหมใช่ป่ะแกชื่อแฮงค์พิมป่ะวะ เออนั่นแหละแม่ของพระเอกอะอะไรเงี้ยเออนะครับก็จะมีความแก่ๆแล้วแต่ว่ายุคนั้นแกยังสาวอยู่นะครับยุคนั้นแกยังแบบว่ายังไอ้นี่อยู่ยัง ยังหน้าตาไม่ได้แก่เท่าไหร่แล้วก็ เอ่อ ยอมรับเลยว่าบทของแกเนี่ยโคตรปั่นแล้วก็แกก็เล่นออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับคือแบบสามารถที่จะส่งการแสดงออกมาแล้วก็ตัวบทเองที่มันยังมีความปั่นคนดูจนไม่รู้ว่าเฮ้ยสรุปว่าเฮ้ยมันจะยังไงมันจะไปทิศทางแบบไหนอะไรเงี้ยจะเห็นในความลึกลับความ mysterious ซ่อนอยู่อะไรเงี้ยนะครับจนไปถึงตอนจบของเรื่องเลยอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เล่นเล่นได้ดีแล้วรู้สึกว่าฉากที่เป็น ซี จี ไอ หรือว่าเทคนิคพิเศษก็ค่อนข้างเยอะเยอะกว่าที่เราคิดด้วยถึงแม้ว่าหนังจะถ่ายแค่ในบ้านธรรมดาแต่ว่าช็อตที่มันมีความแบบต้องใช้ อะไรบางบางอย่างมากมายผมไม่แน่ใจเหมือนกับช็อตที่อยู่ในสะพานอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็เป็นกราฟิกต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยคือบางทีเราดูไม่ออกเลยนะครับคือตามสไตล์ของผู้กำกับ Robert Zemeckis ที่เขาจะใช้ทั้งจินตนาการ visual ผสมกับการอ่าอ่าผมได้ดูมีโอกาสแบบ ดูดูดูประวัติของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ใน ดี วี ดี อ่ะของผมมันดูเป็นแผ่นไงมันก็จะมีแถมที่เป็นแบบเบื้องหลังของผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับเขาเองอ่ะเขาเขาจะชอบเรื่องของ visual มากๆเขาเขารู้สึกว่า ภาพยนตร์มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้ เล่นเทคนิคต่างๆ ลูกล่อลูกชน visual effect หรืออะไรเงี้ยในการ ใส่เพื่อหลอกล่อคนดูให้มีความแบบสนใจอะไรเงี้ยในภาพยนตร์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาก็รู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนที่เขาทำหนังแต่ตอนที่เป็นเด็กๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาก็เป็นหนึ่งในยอดฝีมือคนทำหนังใช่ไหมได้ออสกงออสการ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็เขาก็ ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นผู้กำกับไอดอลของผมอีกคนนึงเลยนะครับ ที่ผมแบบคารวะนับถือมากๆนะแล้วก็พยายามจะตามดูงาน <laughs> ถึงแม้ว่าอย่างแม้กระทั่งสปิลเบิร์กเองที่ผมรักมากเงี้ยผมก็ยังไม่ได้ดูทุกงานของแกนะครับ ฉะนั้นมันก็นั่นแหละมันก็ต้องค่อยๆตามเก็บไปตามโอกาสนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นงานชิ้นเก่าที่ประทับใจครับ ถือว่าเป็นงานที่ไม่ค่อยได้เห็นในใน Robert Zemeckis เท่าไหร่ เพราะว่าเซเมคิสเวลาเราจะนึกถึงแกมันก็จะอยู่ในโหมดแบบ feel good แบบ Forrest Gump อะไรอย่างเงี้ยเออนะ น่าจะมีแบบพวก Cast อวง Cast Away ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างอย่างทอมแฮงค์เองก็ถือว่าเป็นดาราคู่บุญของ อ่าคุณเซมิคิสเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็ร่วมงานกันมาหลายเรื่องมากๆนะ แต่ว่ากรณีของเรื่องอ่า What Lies Beneath เนี่ยนะครับก็เป็นหนังที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็น งาน ที่จะเห็นเป็นสาย dark นะครับ สาย dark ของ ของเอ่อคุณเซมิคิสนะครับ ก็ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองติดตามชมกัน ผมไม่แน่ใจว่ามีใน Netflix หรือเปล่าลองลองอ่า search ดูกันดีๆก็ได้ครับ ถ้ามีก็ลองเปิดดูนะครับ เหมือนจะมีนะ ผมไม่แน่ใจลองลองลองเช็คกันดีๆเนาะนะครับ โอเคงั้นประมาณนี้ครับ นี่คือรีวิวของผมเบื้องต้นนะครับ โอเค แล้วใครที่ชอบรีวิวต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ Big NapAt Viral Story หรือช่อง NapatSL ก็จะมีเรื่องหนังมาเล่ามาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ หรือแม้กระทั่งซีรีส์หรือว่าเรื่องอื่นๆก็ตามนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ